สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของรังแค ไอ้กลิ่นที่มันแรงขึ้นหรือว่าสระผมก็ไม่หายเนี่ยเราอาจจะบอกได้ว่าอันเนี้ย เราเป็นรังแคนะคะแล้วเราก็ควรที่จะรีบจัดการ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับไซคีใน Beauty Brains นะคะ Beauty Brains กลับมาพบกับพีคลิปนี้นะคะคีมีสินค้าที่อยากจะนำเสนอสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของรังแคที่ตกลงมานะคะบนบริเวณตรงเนี้ยตรงบ่าเคยเป็นไหมคะที่แบบเราแต่งตัวซะดีเลยแต่ว่าเวลาไปไหนแล้วแบบเอ้ยส่องกระจกแล้วแบบรังแคมันฟอร์บริเวณบ่าแล้วมันรู้สึกเสียเซลล์นะคือคีจะบอกว่ารังแคค่ะมันไม่ใช่แค่การผลัดเซลล์ผิวบนหนังศีรษะหรือว่าขี้ไคลบนหนังศีรษะของเราค่ะแต่มันเกิดจากเชื้อจุลินทรีย์ตัวหนึ่งค่ะที่เรียกว่ามาลาซีเซียค่ะเขาชอบกินน้ำมันมากค่ะซึ่งคนที่มีน้ำมันอยู่บนหนังศีรษะมากอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีปัญหาผมแห้งเกินไปหรือว่าผมมันจนเกินไปเลยทำให้คนที่มีผมแห้งเกินไปหรือว่ามันเกินไปเนี่ยสมดุลในจุลินทรีย์ของบนหนังศีรษะของเราอ่ะมันก็จะเสียสมดุลใช่ไหมคะจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดรังแคขึ้นมาค่ะซึ่งรังแคค่ะมันจะมีลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆสีขาวๆใช่ไหมคะจริงๆแล้วอ่ะรังแคอ่ะคือสิ่งที่ปกตินะคะที่คนปกติเขาจะผลัดกันประมาณทุก28วันแต่ว่าคนที่มีปัญหารังแคร่วงอยู่บริเวณนี้คือการที่ผลัดบริเวณหนังศีรษะที่เร็วเกินไปค่ะอยู่ที่ประมาณ 5-7 วันรังแคมีกี่ประเภทมีทั้งหมด3ประเภทนะคะรังแคที่เกิดจากหนังศีรษะที่แห้งเนี่ยเขาเรียกว่า dry dandruff นะคะก็คือจะเกิดจากการที่เราอาจจะใช้สารเคมีอย่างเช่นทำสีผมฟอกสีผมหรือว่าใช้แชมพูที่ไม่เหมาะกับสภาพผมเราค่ะอาจจะแบบแรงเกินไปต่อมานะคะรังแคชนิดที่2ค่ะเป็นรังแคแบบมันค่ะหรือว่า oily dandruff นะคะจะเกิดจากการหมักหมมค่ะอย่างเช่นออกกำลังกายแล้วไม่ยอมสระผมหรือว่าใส่หมวกที่แบบอับเป็นเวลานานๆหรือว่าเราไปโดนแดดมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเหงื่อบริเวณบนหนังศีรษะใช่ไหมคะซึ่งการที่เราอะหมักหมมไว้เป็นเวลานานๆอะมันอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดเชื้อราบนหนังศีรษะได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตามมาพร้อมกับรังแคที่มีน้ำมันเยอะเกินไปแล้วก็ไอจุลินทรีย์ตัวเนี้ยมันชอบเป็นอาหารของมันส่วนรังแคชนิดที่3นะคะเป็นรังแคเรื้อรังค่ะอันเนี้ยมันจะมีอาการอักเสบค่ะแล้วก็ลอกอาจจะมีหนองร่วมด้วยนะคะซึ่งรังแคชนิดนี้คิดว่าเราควรจะพบแพทย์ผิวหนังจะดีที่สุดค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพฤติกรรมแบบไหนในชีวิตของเราเนี่ยที่เสี่ยงต่อการเกิดรังแคบ้างอย่างแรกเลยนะคะก็คือการที่เราเนี่ยสระผมไม่สะอาดหรือสระผมไม่บ่อยทำให้มีสารเคมีหรือว่าสิ่งสกปรกเนี่ยตกค้าง สภาพอากาศของเรานะคะก็สำคัญเหมือนกันอย่างเช่นอากาศที่เย็นจัดหรือว่าร้อนจัดเนี่ยก็มีผลกับการที่หลั่งน้ำมันบนหนังศีรษะค่ะฮอร์โมนเปลี่ยนค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุค่ะที่จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องรังแคหรือไม่นะคะอย่างเช่นก่อนที่เราจะมีประจำเดือนวัยหมดประจำเดือนนะคะหรือว่าช่วงวัยรุ่นที่แบบว่าเรากำลังเจริญเติบโตอาจจะมีสิวแล้วก็อาจจะมีรังแคร่วมด้วยก็เป็นไปได้ค่ะและที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับคนในยุคนี้ก็คือความเครียดค่ะยิ่งเราเครียดมากเท่าไหร่นะคะฮอร์โมนในร่างกายของเราอะมันก็จะไม่สมดุลทีนี้ค่ะเมื่อเกิดความไม่สมดุลเมื่อไหร่นะคะความผิดปกติหรือว่าจุลินทรีย์ต่างๆในร่างกายเราอะค่ะมันก็จะเกิดการผิดปกติขึ้นมาได้ค่ะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะเราฉันอะมีปัญหารังแคหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่แบบไม่สระผมเฉยๆเดี๋ยวสระผมก็คงหายไปเองเพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้ค่ะว่าผมของเราอะมันสระผมแล้วมันยังรู้สึกว่ามันมีกลิ่นบนหนังศีรษะของเราหรือเปล่าเป็นกลิ่นอับๆนะคะไอ้กลิ่นที่มันแรงขึ้นหรือว่าสระผมก็ไม่หายเนี่ยเราอาจจะบอกได้ว่าอันนี้เราเป็นรังแคนะคะแล้วเราก็ควรที่จะรีบจัดการวิธีการเบื้องต้นง่ายๆนะคะที่เราจะ improve ไอ้ condition ที่เราเป็นรังแคเนี่ยให้มันดีขึ้นก็คือการสระผมอาจจะไม่ต้องสระผมบ่อยทุกวันนะคะลองสำรวจตัวเองว่าถ้าเราสระผมวันเว้นวันเนี่ยมันโอเคไหมไม่แห้งเกินไปไหมคือบางคนอาจจะแบบสระทุกวันเอ้ยโอเคไม่แห้งเกินไปแต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องแบบลดความถี่ลงยังไงก็ลองสังเกตสภาพหนังศีรษะของเราดูนะคะว่าเขาอะชอบแบบไหนเพราะว่าแต่ละคนอะอาจจะไม่เหมือนกันและที่สำคัญค่ะก็คือเวลาที่เราสระผมอะเราหลีกเลี่ยงน้ำอุ่นจัดๆนะคะในการสระผมเพราะว่าน้ำอุ่นอะมันก็จะทำให้หนังศีรษะค่ะเกิดอาการแห้งจนเกินไปและไอ้แห้งเนี่ยแหละค่ะที่มาเลเซียเขาชอบและสำหรับใครนะคะที่แบบชอบเซ็ตผมหรือว่าออกงานจะต้องฉีดสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรที่จะสระผมให้สะอาดนะคะแล้วก็ไม่ให้มีสารตกค้างค่ะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะอย่าเครียดและที่สำคัญนะคะก็คือเลือกใช้แชมพูค่ะที่มีสารเซเลเนียมดิซัลไฟด์คีโตโคนาโซลค่ะแล้วก็ zinc pyrithione นะคะมีส่วนผสมของ salicylic acid เนี่ยซึ่งเป็นการผลัดเซลล์ผิวนะคะผิวบนหนังศีรษะได้อีกด้วยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามา unbox ข้างในกันดูนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไร ก็จะเป็นฝาที่แบบเป็นเปิดออก หอมอ่ะข้างในนะคะจะเป็นแบบเนื้อแชมพูสีส้มๆนะคะซึ่งในนี้ค่ะเขาเขียนว่าเวลาสระนะคะจะต้องนวดให้เกิดฟองค่ะแล้วก็ทิ้งไว้2นาทีนะคะซึ่งเขาอ่ะอยากให้ใช้เป็นประจำต่อเนื่องอย่างน้อย4สัปดาห์ขั้นต่ำอ่ะ3ครั้งแล้วก็มีคำเตือนนิดหน่อยค่ะสำหรับการใช้นะคะก็คือด้วยความที่เขาใส่สารซีลีเนียมดิซัลไฟด์นะคะซึ่งเป็นสารที่กำจัดรังแคนะคะหรือว่าจุลินทรีย์บนหนังศีรษะของเราเพราะฉะนั้นค่ะก็คือต้องระวังนะคะอย่าให้เข้าตาหรือว่าสัมผัสบริเวณผิวหนังที่มีบาดแผลค่ะคีรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้เราน่ะแสบได้บริเวณตรงนั้นนะคะ และนี่เลยค่ะ Vichy Dercos Anti Dandruff นะคะที่มีส่วนผสม Selenium Disulfide ค่ะซึ่งเป็นสารต้านเชื้อรานะคะที่ออกฤทธิ์เร็วที่สุดค่ะซึ่งลดการสะสมของเมลาซีเซียค่ะที่เป็นสาเหตุให้เกิดรังแคนั่นเองแล้วก็ยังมีส่วนผสมของ Salicylic Acid ค่ะซึ่งเป็นการผลัดเซลล์ผิวบนหนังศีรษะนะคะแล้วก็ลดการอุดตันค่ะบริเวณที่โคนเส้นผมนะคะนอกจากนี้นะคะวิชชี่เนี่ยเขายังใส่ Mineralizing Thermal Water ค่ะก็คือน้ำแร่นะคะมีแร่ธาตุทั้งหมด15ชนิดค่ะที่จะช่วยปลอบประโลมหนังศีรษะของเรานะคะจากการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยทำให้ลดการอักเสบแล้วก็ระคายเคืองหรือว่าการที่เราเกาจากการที่เราเป็นรังแคเนี่ยมันก็จะช่วยปลอบประโลมตรงนี้ได้ดีด้วยค่ะและที่สำคัญที่สุดเลยค่ะวิชชี่เขามี Bio Microme Technology ค่ะซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของวิชชี่เลยแล้ว Bio Microme Technology คืออะไรเป็นตัวที่ทำให้มันไปปรับสมดุลให้เมลาซีเซียเนี่ยไม่เยอะจนเกินไปทำให้อยู่ร่วมกันได้สำหรับสภาพหนังศีรษะนะคะธรรมดาไปจนถึงมันแล้วก็เขาเคลมด้วยนะคะว่าลดการเกิดรังแคที่มันตกมาอยู่ที่บ่าของเราอะได้ถึง 100% แล้วก็หลังจากที่ใช้ตัวนี้แล้วนะคะสามารถยับยั้งการเกิดรังแคได้นานถึง6สัปดาห์เลยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะบนหนังศีรษะของเราค่ะขวดนี้นะคะ200 ml ค่ะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ400 บาทบวกลบนะคะสรุปเลยนะคะคีรู้สึกว่าสำหรับคนที่เป็นรังแคโดยเฉพาะเนี่ยคีก็ขอแนะนำค่ะ Vichy Dercos Anti Dandruff Shampoo นะคะแบรนด์ Vichy เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่หลายๆคนนะคะน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะและถ้าใครนะคะสนใจแล้วก็อยากสั่งสินค้านะคะก็มีขายที่ร้านขายเครื่องสำอางชั้นนำทั่วไปเลยและถ้าใครขี้เกียจเดินไปหานะคะคีก็ปักตะกร้าไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะคีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะและคลิปหน้าคีจะพาเพื่อนๆไปพับกบแน่พบกับสินค้าตัวไหนคลิปหน้าอย่าลืมติดตามกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
HYPER PIXEL.